แม่บาจีนท้ารบสุดพลังค่ะ ระหว่างลิลลี่กับ 57 นะคะ ถึงขั้นค่ะกับมีการตั้ง war room นะคะ มีห้องแชทค่ะ ที่เอาไว้สนทนานะคะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีผู้เข้าร่วมแล้วกว่า 1,440 คนกันเลยทีเดียว เห็นแล้วเนี่ยคิดว่านะคะลิลลี่นะคะ ทั้งไทยแล้วก็เทศค่ะ คงจะต้องปาดเหงื่อกันเลยเนาะกับตำแหน่งฮองเฮานะคะของแม่จีนค่ะ ต้องบอกว่าไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขาเอาจริงเอาจังกันมากค่ะแม้ว่าไทยเรานะคะจะเป็นคนอุ้มท้องเกาหลีพาไปตัดสายสะดือนะคะ แต่ว่าแม่จีนค่ะ ถือได้ว่านะเป็นผู้เลี้ยงดูแล้วก็อุ้มชู แถม support น้องลิซ่านะคะ ให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ล่าสุดค่ะเหมือนว่าจะมีการข่มขวัญนะคะลิลลี่ทั่วโลกกันสักนิดนึงเหมือนกันนะ เมื่อแม่บาจีนค่ะมีการเปิดยอดนะคะ donate Solo ของลิซ่านะคะ ที่แม้ว่ายังไม่ได้มีวี่แววเลยนะ เพียงแค่ YG ออกมาประกาศว่าจะมีอย่างแน่นอนนะคะ แม่บาจีนค่ะใช้เวลาในการสะสมยอดนะคะ 22 วันผ่านไปค่ะ มียอด donate นะคะปาไปแล้วถึง 2 ล้านหยวนค่ะ ซึ่งก็คิดเป็นเงินไทยนะคะกว่า 9,288,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะ ฟังถึงตรงนี้แล้วลิลลี่ไทยเอาไงดีคะ 12 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะยกตำแหน่งฮองเฮาให้กับเขาไปเลยดีไหมเนาะหรือว่าจะลองสู้กันสักตั้งนะยังไงก็คงจะต้องลองสู้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการ battle กันนะคะ สนุกสนุกค่ะ ในปฏิบัติการนะคะ Salo ค่ะ ระหว่างแม่จีนนะคะกับลิลลี่ทั่วโลกนะคะ ว่าใครนะจะมียอดสะสมการ donate มากกว่ากันนะคะ ซึ่งเขาก็มีกำหนดเวลานะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นไทยจนถึง 5 ทุ่มนะคะ เวลาเพียงแค่ 6 ชั่วโมงค่ะ ลองมา battle กันเล่นๆดูนะว่าใครนะคะจะได้ไปนะคะกับตำแหน่งฮองเฮาค่ะแอดก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วกันค่ะ ตอนนี้ค่ะฟากฝั่งจีนนะคะมีการสะสมยอดนะคะของคราวก่อนนะ ซึ่งมันจะไม่ได้เกี่ยวกันกับปฏิบัติการ Salo แต่อย่างใดนะคะ เอามาให้ดูด้วยแล้วกันค่ะ ก็สะสมไปได้ถึง 2 ล้านหยวนใน 22 วันนะคะก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า